ยังมีสิทธิ์ลุ้นสมจัดไปหรือเปล่าแบบนี้อ้าวกาวตัวสวยงามกันเป็นเลยครับผมนะ
But hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this, and I know.
สวัสดีครับผมมาพอผมคือเขาแล้วครับผมนะกับม้าม่วงอีกหนึ่ง EP ครับผมนะจัดเป็นเลยครับผมนะกับ Fortune OX นั่นเองครับผมนะกับทุน200 bet เริ่มต้นที่3เท่านั้นครับผมจัดไปเลย30รอบ เปิดมาดอกแรกโดดหรือเปล่าผมโอ้โหเกลือกันไป เกลือกันไปว่าไงแบบนี้ เชดรับไปเลยแล้วกันนะผมนะกับทองสวยงามครับผม รับไปกับเงินรางวัลก้อนโต100หรือเปล่าครับผมโอ้โหได้มา90ครับผมโอ้โหมือมันลั่นครับผม ไม่เป็นไรเราไปคิวๆกับสม ยังเป็นเหมือนเดิมครับผม ชีดคีไม่มีอีกเขียนเคย โอ้โหอะไรกันวะ อ้าวเงียบกันไปอีกแล้วครับผม เงียบกันไปเลยครับผมส้มจัดไป ยังเงียบเหมือนเคย จัดไปเลยหรือเปล่าผมนะโอ้โห ยังไงครับผมอ้าวส้มอีกแล้วครับผม โอ้โห ยังไงผมยังไง ผ่านนิดเดียวไม่เป็นไรครับผมนะลุยกันต่อเหมือนเคย ชีดปาทรัดจัดไป โอ้โห ยังเงียบเหมือนเดิมครับผมนะ ยังไงครับผมเพิ่มเบียดไปเลยแล้วกันนะผมเบียด5ไปเลยแล้วกันนะผมมา10รอบ โอ้โหส้มพลาดตัวเดียวผมโอ้โหเอาไม่ได้ ชีดยังไงผมเราลุยกันไปเรื่อยๆแล้วกันครับ ยังเหมือนเดิม อังเปล่าจัดไป โอ้โหสมสวยงามครับผมตามมาได้สมเช่นเคยแบบนี้อ้าว เราลุยกันต่อหรือเปล่าผมแบบนี้ ไม่มี ไม่ได้ผมนะอังเปล่าจัดไป ไล่กันไปเรื่อยๆแล้วกัน โดดมาหรือเปล่าแบบนี้ต้องโดดแล้วแบบนี้โอ้โห เงียบกันไปเลยครับผม อ้าวทองมาแล้วรับกันไปครับผมนะกับ เงินรางวัลก้อนโตครับผม150ชวนสรมบวกอังเปาครับผม ยังไงเพื่อนยังไงยังมีตรอหรือเปล่าแบบนี้อ้าวโดดไปเลยสิครับผมไม่โดดครับผมนะ ยังมีปลาทรัดมาอีกเช่นเคย เรียบร้อยกันไปเลยไหมครับผมแบบนี้ โอ้โหพลาดไปนิดเดียวอีกเช่นเคยยังไหลไปตรอครับผม อ้าวไม่โดดครับผมอังเปาจัดไปกับทองสวยงามไปเลยครับผมนะ ยังมีอีกไหมสมจัดไป โอ้โหยังมีสมอีกแล้วครับผม ทีดป่าธนาครับผมโอ้โหรางวัลช่างน้อยนิดซ่าเหลือเกินครับผมนะ อ้าวสมตามมา เรียบร้อยกันไปเลยครับผมนะ รับกันไปอีกเช่นเคยครับผมนะกับเงินรางวัลก้อนโต150 ริวริวริว ยังไงครับผมโอ้ย โอ้โหเรียบร้อยกันไปเหลือ6รอบครับผมนะ อ้าวยังมีทองมาอีกเช่นเคยครับผมนะ รับไปเลยแล้วกันนะผมนะกับเงินรางวัลก้อนโตครับผมนะ150คอนคิวเลย อ้าวยังไงครับผมนะ ชีดคี ยังเงียบไปอีกเหมือนเคยครับผม โอ้โห กองเงินก็ยังตามมาแบบนี้ก็เพิ่มเบ็ด10ไปเลยแล้วกันนะผมนะ เบ็ด10ไปอีก30รอบ เชดยังเงียบเหมือนเดิมครับผม โอ้โหไม่มีอีกแล้วผมนะพาตรัดจัดไป ไหลมาแล้วแบบนี้เป็นปลาตรัดคูณ10ไปเลยครับผมนะโอ้โห เรียบร้อยกันไปครับผมนะกับเงินรางวัลปลาตรัดคูณ10จัดไปผมนะ300เบาเบา โอ้โหยังไงล่ะเพื่อนยังไง ยังไงล่ะเพื่อน ไหลกันไปอีก ไหลต่อเนื่องกันไปเลยครับผมนะกับอังเปล่า เชดเค อ้าวยังไงครับผม ยังมาอีกแน่นอนนะผมดูทรงแบบนี้โอ้โหเงียบกริบ เงียบกันไปครับผมนะโอ้โห เหมือนเดิม ทองจัดไปกับส้มสวยงามกันไปเลยครับผมนะ โอ้โหรับไปเลยกับเงินรางวัลก้อนโตครับผมนะ204ชีด ชีดคี โอ้โห ยังไงครับผม ยังไง ห้อยดูทรงวันนี้คงไม่แจกอีกแล้วแล้วครับผมนะ ยังมีสิทธิ์ลุ้นสมจัดไปหรือเปล่าแบบนี้อ้าวกาวตัวสวยงามกันเป็นเลยครับผมนะ คูณรีบจัดไปกับส้ม รับกันไปครับผมนะกับเงินรางวัล super mega ผม500เบาเบา กดเล่นๆครับผม กดเล่นๆไม่มี ยังไม่มีเหมือนเคย อ้าวเรียบร้อยกันไปครับผมนะ เชดเค เอาทองเรียบร้อยกันไปเลยครับผมนะกับเงินรางวัล super mega 1,500 ครับผม ผมมือขอจบไว้สามนี้ได้พี่น้องก็ว่ากันใหม่วันหน้าจังไดก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ